ด่วนสุดๆงานประจำปีแต่ละวัดปีนี้กระแสความนิยมความต้องการจ้าง ต้นข้าวสุปรียา มาแสดงในงานวัดมีแนวโน้มสูงมาก เพราะดึงดูดคนดูมหาศาล ต้นข้าวสุปรียามีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง และขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใหญ่ และแฟนเพลงลูกทุ่ง การมาแสดงของเธอจึงรับประกันจำนวนผู้เข้าชมงานที่หนาแน่น ศักยภาพที่เกินวัย ด้วยความสามารถด้านการร้องเพลงที่ครบเครื่องและบุคลิกที่อ่อนน้อม ทำให้เธอเป็นที่รัก และเป็นที่ต้องการของผู้จัดงานทั่วประเทศ สนับสนุนงานบุญและเศรษฐกิจท้องถิ่น เมื่อคนมางานวัดจำนวนมาก จากการแสดงของศิลปิน ก็จะเกิดการใช้จ่ายในการเช่าเก้าอี้การซื้อของในร้านค้าการทำบุญทำให้เศรษฐกิจในงานวัดคึกคักอย่างมาก ปรากฏการณ์เก้าอี้เช่าหมด เหตุการณ์ที่วัดพังตรุซึ่งมีรายงานว่าเก้าอี้เช่า สองพัน ตัวหมดเกลี้ยง และสร้างรายได้ให้วัดเป็นแสนบาท ได้กลายเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่าการแสดงของเธอสามารถสร้างรายได้ให้กับวัดหรือผู้จัดงานได้มาก ดังนั้นเงินค่าเช่าเก้าอี้ดังกล่าว จะเป็นส่วนหนึ่งของรายได้ที่เข้าสู่ทางวัดเพื่อใช้ในการทนุบำรุง และกิจกรรมของวัดเนื่องจากงานแสดงเหล่านี้มักจัดขึ้นในงานเทศกาลหรืองานบุญต่างๆของวัด ซึ่งเป็นการสนับสนุนวัดโดยอ้อมด้วยการช่วยดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มาเข้าร่วมงานและใช้จ่ายในพื้นที่ของวัด มีการกล่าวถึงปรากฏการณ์ที่งานแสดงของต้นข้าวสุปรียาที่วัดพังตรุจังหวัดกาญจนบุรีว่ามีผู้ชมจำนวนมากจนเกิดปรากฏการณ์วัดแตกเก้าอี้ให้เช่านั่งชมจำนวน สองพัน ตัวหมดเกลี้ยงมีการคาดการรายได้จากการเช่าเก้าอี้ที่จำหน่ายหมดว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท ดังนั้นการที่วัดต่างๆต้องการจ้างเธอมาแสดง จึงเป็นเพราะเธอเป็นแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดมวลชนและสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในงานประจำปีได้อย่างเห็นผลครับ
แบ
เสียงปรบมือหน่อย
กรักมานานมานานแสนนานเต็มทีอ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงาเป็นเพื่อน ตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทนเฝ้าเลี้ยวหาใครสักคนจวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม พี่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวา นจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
อ้าวคุณย่ามาคุณย่า ขอบคุณครับย่า
ร้ายดียังไง
ดียังไง
ของหนู
รักเธอจนตาย
ไม่มี
จากกัน ขอบพระคุณคุณย่าด้วยนะครับขอบพระคุณคุณย่า
ย่าเป็น ย่าเป็นเอฟซี ย่าเป็น เอฟ ซี พี่แจ็ค
เอฟซีพี่ไง
ป้าแจงด้วยค่ะเมื่อกี้มาแอบถ่าย
<laughs> ขอบคุณครับ เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม พี่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย
จาก
จากกัน